อ่าเป็นรสเดียวกันหมดเลยนะคะคะคะรสไม่ได้นะจ๊ะ รอรอส่งภูเก็ตค่ะ
สวัสดีจ้ามาเลยจ้าอุ้ยคนสวย
หมักเป็นบาร์บีคิวก็อร่อยใช่หมักเป็นบาร์บีคิวก็ได้
มาลูกมามากินข้าว หมักบาร์บีคิวได้ปิ้งได้ทอดได้ทอดหนูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวได้
เออ
หมักอย่างนี้เลยจะเป็นสีสีอย่างนี้เลยเวลาหมักเป็นสีอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นหม่าล่าค่ะบอสอันนี้เป็นหม่าล่าหม่าล่าจะหน้าตาแบบนั้นหมักหมักมาแล้วเป็นอย่างนั้นใช
สูตรมาล่า โอ่้
สูตรหม่าล่านะ มา
คนย่างกดตะกร้าไหนคะ คนย่างกดตะกร้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามไปหนึ่งนะเนอะแป๊บหนึ่งเด้อ
คนย่างชื่ออะไรบ้างนี่เออเพื่อนยูริทั้งนั้นเลยคนย่างอ่ะ
โอ้ยไม่ถั่วหรอ แมน รุ่นกำลังหวานกำลังแซ่บพี่น้องรุ่นนี้กำลังกรุบกริบ
เออ สนใจไปฟินคลับไหมคะ
ไม่สนใจไปตั้งเวทีใช่ไหมเมื่อไหร่
<laughs> เออวะ สูตรหม่าล่านะที่บอสถือเป็นสูตรหม่าล่า
เอามาดูหลายๆสูตรหน่อยเร็ว
ใจเย็นๆนะคะลูกหิวไหม หิวข้าวไหมบอกแม่นะ
อ่ะขอบคุณค่าก่อนเออไปรอตรงนี้
มา
หน้าซองเขาจะเขียนชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นสูตรอะไรนะผงหมักเนื้อนุ่มผงหมักไก่ย่างแดงแบบนี้นะคะแล้วหลังซองเขาจะบอกวิธีการทำแบบชัดเจนมากๆนะ
ใช่ มีอ้าวตัวนี้ขอย้ำว่ามีมีรสชาติอะไรบ้าง
ทุกคนค่ะใครอยากได้นะคะทั้งหมดมีห้ารสชาติด้วยกันนะคะผงหมักไก่ย่างแดงอ่าผงหมักไก่ย่างแดงเห็นไหมหมักออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยผงหมักไก่ย่างแดงนะคะหรือจะเป็นผงหมักเนื้อนุ่มนี่ผงหมักเนื้อนุ่มใช้กับเนื้อหมูได้ใช้กับเนื้อวัวได้นะคะผงหมักเนื้อนุ่มใช้กับเนื้อไก่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นผงหมักไก่ย่างวิเชียรนี่ใครหมักแล้วไปทำไก่ย่างได้เลยวิธีการทำนะคะอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วหมักแล้วคุณจะได้รสชาติแบบไก่ย่างแต่คุณไม่ย่างก็ได้คุณจะไปทอดไปอบไปตุ๋นก็ได้นะคะอันนี้เพิ่มความอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะหนึ่งซองใหญ่แบบนี้นะคะ
มีรสชาติอย่างแน่
ใช้ได้สิบสองกิโลกรัมอ่าหรือจะเป็นผงหมัก ไก่ทอดหาดใหญ่
โอ้คนกดเยอะมากตอนนี้
มาเลยมาเลยกดมาเลย
มา มีอะไรบ้างครับไปเลยไปเลย
นี่นะคะผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่นะคะหมักแล้วคุณจะได้คุณจะได้กลิ่นได้รสแบบหาดใหญ่แบบไก่ทอดหาดใหญ่
อันนี้คือแบบสูตรแบบว่าสำเร็จรูปเลยเนาะ
ใช่
เพิ่มกำไรไม่ต้องปรุงเพิ่มนี่ไงสำหรับแม่ค้าเนี่ย
อ่า
อยู่บ้านก็ทานได้นะครับผมห่อใหญ่ รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะลูกนะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องปิ้งอย่างเดียวนะคะสามารถทอดได้อบได้ตุ๋นได้นะคะทุกคนเอาไป adapt apply ใช้ได้นะคะหรือจะเป็นสูตรมาล่านี่
ใช่ ทำง่ายว่ะคือซื้อมาแค่เนื้อซื้อมาแค่เนื้อไก่เนื้อหมูอ่ะแล้วก็แบบเอามาทำเลยอ่ะอืม
สูตรมาล่า หน้าตาออกมาเป็นยังไงออกมาเป็นหน้าซองเลยทุกคนค่ะแล้วก็วิธีการทำคืออยู่หลังซองเลยง่ายมากซื้อซื้อเดียวนี้ ขายของได้เงินได้บุญขอบคุณค่ะ
เขาได้ตัวแก่เขาเรียกว่า
เดี๋ยวรอ หิวไหมคะลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะร้อนๆเลยนะคะ
ดูดิ
คลุกเสร็จเข้าหม้ออบลมร้อนก็แซ่บแล้วเลิศ
ใช่
นะคะ เด็กๆระวังรถนะลูก
นี่นะครับ
อยู่ฟุตบาทไหม
เป็นผงหมักเนื้อ
แบบนี้นะลูกนะ
ก็มีนะครับผมเป็นเนื้อทอดแบบเลิศๆเนี่ยเป็นสูตรหมักเนื้อ สูตรหมักเนื้อสูตรหมักกัน
หมักเนื้อใช่หมัก
แบบไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ อันนี้คือไม่ใส่วัตถุกันเสียฮาลาลทานได้นะครับ
โอท็อปด้วยค่ะ
อืม
เป็นโอท็อปด้วยนะทุกคนนะ
ป้าลูกค้าขึ้นมาแถววะ ครับผม
รอนะรอนะคะ
ลูกค้าเยอะมาก
คนแจกแล้วไม่ได้กินด้วย เด็กๆต่อคิวน่ารักจังเลยเห็นไหมล่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ
ตอนนี้คนกดรัวมาก คนกดห่อใหญ่ผมว่าห่อใหญ่คุ้มนะผมเชียร์ให้กดห่อใหญ่สองร้อยสิบเก้าบาทผมเชียร์ให้กดห่อใหญ่เลยนะครับผมห่อนี้หมักได้สิบสองกิโลนะครับผมหมูเนื้อนะครับผมสูตรมาล่าสูตรไก่ย่างวิเชียรนะครับ ลูกค้าเยอะมากใช่จ้า ลูกค้าเยอะมากจ้าระวังรถด้วยลูกเด้อ
อุ้ยสีสวยมากนี่เห็นไหม
จริง
ย่างออกมาช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลนะคะ
มึงดูหน้าน้องด้วย
ตับเหรอ
มึงกินมึงดูหน้าน้องด้วยนะ
กินอ่างนองไฮบอกว่าดี
น้องรอก่อนนะมันยังไม่สุก
เอาวันนี้มันเสาร์ไม่ได้หรอวันนี้มันเสาร์ใช่ไหมลูกโอ้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่ รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะ
พวกเราบอกแจกวันนี้
เออ
ลายโพดบีบีเขาอยู่ตรงนี้ต้องต้องเป็นวันหยุด หมักเนื้อก็ได้นะหมักเนื้อก็เลิศหมักเนื้อหมักไก่หมักอะไรก็เลิศ
ปิ้งตับก็อร่อย
เออ หมักเนื้อหมักไก่ หมักอะไรก็ได้ ไปเข้าเขาผมแบบสีดับ อืม
ถ้าซองเล็กนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบกล่องนะถ้าเป็นจะหมักเนื้อนุ่มนะคะเขาจะเขียนว่าผงหมักทอดนุ่มนะตะกร้าเขียนผิดนะ ผงหมักทอดนุ่มนะคะจะเป็นจะเป็นตัวสูตรเนื้อนุ่มนะคะ เป็นตัวนี้
กดตะกร้าดูเลย
พี่เดี่ยวสี่ร้อยคนยังไม่กดยืนยันเลย
สี่ร้อยคนสี่ร้อยบ้านกดยืนยันด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดยืนยันให้หน่อยนะ อย่าลืมกดยืนยันหน่อยได้พี่น้องเด้อ น้องชื่ออะไรคะน้องคนแรกชื่ออะไรลูกหนูชื่อน้องอะไร
น้องออมสิน
ออมสิ นโอ
พ่อชื่ออะไรคะพ่อชื่อหนุ่มไหม
้
ไม่ใช
คนละคนละคนคนละคน
่ <laughs> มาเลยจ้ากดตะกร้ากดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะตอนนี้สี่คนใน หลังบ้านยังไม่กดตะกร้านะ เอายังไม่กดตะกร้ายังไม่กดยืนยันออเดอร์นะคะกดยืนยันออเดอร์ได้เลยคุณจะได้รับราคานี้นะคะแบบกล่องแบบนี้แบบกล่องแบบนี้นะคะมีสิบซองเล็กแบบกล่องแบบนี้มีสิบซองเล็กหนึ่งซองเล็กหมักได้ครึ่งกิโล หนึ่งซองเล็กหมักได้ครึ่งกิโลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ จะออกมาเป็นหน้าตาตามหน้าซองเลย วิธีการทำอยู่หลังหลังซองนะคะ ละเอียดชัดเจนเรียบร้อยแล้ว หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ มีสิบซองเล็กนะคะ ราคาจากปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะตบมือค่ะลูกตบมือตบมือเลิศดีมาก อุ๊ยจะชอบจัดงานวันเด็กสุเสาเดี๋ยววันนี้เลยวะ นะแบบอุ๊ยงานวันเด็กเราจัดที่นี่ได้ไหม
ได
เออร้วมรวมแบรนด์งานวันเด็กแล้วก็เอาเลย
รวมแบรนด์ เพราะแล้ววันนี้นะครับอุ้ย สินค้าวันเด็กต้องเข้าแล้วนะ
ใช่
วันเด็กเราอยู่ไหน
เออมกราไงเสาร์ที่สองของมกราไม่รู้
เราอยู่ไหน เออ อ่ะใครสนใจนะครับผมนี่เลยนะครับผมผงหมักไก่ยายปูนะครับผมผงหมักยายปูไม่ได้หมักแค่ไก่เนาะหมักเนื้อได้ผมหมักไก่ทอดหาดใหญ่ได้อันนี้สูตรหาดใหญ่เนาะมีหลายสูตรเลยนะครับผมคือและนี่ก็มีสูตรหมักไก่ย่างไก่ย่างแดงก็มีนะครับผมสูตรหมักไก่ย่างแดงแล้วก็สูตร
ใช่
<coughs> หมักไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผมเออ
ใช่ค่ะ ทุกคนค่ะ
สูตรหมักเนื้อหมักเนื้อนุ่มหมักเนื้อนุ่ม
มันนุ่มอ่า ไม่ต้องย่างก็ได้นะเอาไปทอดเอาไปอบเอาไปตุ๋นเอาไปนึ่งก็ได้แล้วแต่แล้วแต่บ้านเลยว่าใครอยากกินแบบไหนนะคะแต่จะบอกว่ามันซึมเข้าเนื้อเร็ว
ใช่ อืม ใช่
จริงๆอ่ะเราหมักแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะแต่ซึมเข้าเนื้อแล้วอร่อยแล้วนะคะใครที่บอกว่าไม่มีเวลาจะไม่จำเป็นต้องหนึ่งถึงไม่จำเป็นต้องสองถึงสามชั่วโมงก็ได้
ใช่ครับ
ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีสามสิบนาทีก็อร่อยแล้วนะคะ
อืม อย่าลืมกดตะกร้าเด้อ
กดตะกร้ารอแป๊บนึงนะโอ๊ย
แล้วกด confirm ร้อนไม่ลวกชิดซ้ายมาที่ลูกเรามันร้อนแดดลูก คอลลาเจนอะไรมาสิ
ขายดีมาก ฮะ
คอลลาเจนในของอะไรมา
ทุกคนค่ะอย่าลืมอย่าลืมยืนยันออเดอร์นะอย่าลืมยืนยันออเดอร์นะหลังบ้านยังไม่ยืนยันออเดอร์เยอะเลยนะจ๊ะ
ใกล้สู่โลกเราพิจารณาแจงเย็นนะลูก
อันนี้คือราคาจริงๆนะถ้าเขาขายเป็นซองเขาจะขายซองละสิบเก้าบาทแต่ถ้าใครเป็นร้านขายของชำตอนนี้มันตกซองละ
ครับ แต่วันนี้เป็นซองไม่มีขายเนาะขายเป็นกล่องถ้าเป็นกล่องยกกล่องแบบยกกล่องเลยอ่ะ
ใช่ อ่า
ไปจะเบอร์เลยเออ แบบยกกล่องเนี้ยมีทั้งหมดแปดซองเนาะหนึ่งสูตรมีแปดซองเออหนึ่งสูตรแปดซองแล้วเวลาเราซื้อไปอ่ะเราทำอย่างนี้นะ
มันจะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะมีชีสนะเราแกะได้
ตั้งในครัวได้นะ สวยๆเลิศๆตั้งในครัวได้ตั้งหน้าร้านค้าได้เอาไปขายแยกได้ เนี่ยนะ เออ ข้าวเหนียว
ร้อนๆเลยร้อนๆเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้ามาจ้า อ๋อ
กดสองกล่องได้กล่องละร้อยยี่สิบบาทจ้า
กดสองกล่องได้กล่องละร้อยยี่สิบบาทนะครับ
พูดเลิศพูดพูดเลิศก่อนเลิศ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 พูดก่อน เลิศไป
เอาให้มันทำผู้เดียวก่อนไหม
ใครเราต้องพูดนะอ่ะ ห่อมา อะไรไหม
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้นัตตี้เออ
แล้วที่แพ็คแพ็คข้าวไว้แต่ มาเลยจ้ากดตะกร้านะกดตะกร้านะคะ กดตะกร้าแล้วยืนยันด้วยนะคะเลิศเลิศเลิศก่อน
เลิศเลิศเลิศ
เออดีมากพูดได้นะ
แล้วดูสีนะสีน่าทานมากทุกคน
อ่าสีดีมากน่ากินมากเออ
สีน่าทานมากกดตะกร้าเลยนะครับผมใครสนใจผงหมักไก่ผงหมักเนื้อผงหมักหมูนะครับ
เลิศยัง เลิศเลิศได้ไหม
เลือดแล้วเลือด
ผงหมักไก่ผงหมักเนื้อหมัก
สวยจังเลยพี่เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าฉันสวยจังเลยอ่ะ
หมักไก่หมักเนื้อหมักตับ
โอเคเราปิดไลฟ์แล้วโอเคละฉันโอเคละ
น้องจะกัดแถวเปล่าเด้อค่ะ
เด็กให้ความร่วมมืออัพอ๋อรอไก่แป๊บนึงนะคะ
มันในลูกมันเหี่ยมันก็เลยไม่อยากเอามือจับอ่ะ
เออ
กินตับเยอะๆลูกจะได้แข็งแรง
เลิศยัง
เดี๋ยวหันกล้องหันกับไปเดินนะลูก ให้ เอฟ ซี ดูด้วยไปเดินนะไปเดินนะใจเย็นๆให้แฟนคลับดูด้วยเออ
เออ ทำอะไรกันนี้
ทำอะไรกันพูดทำไม
ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะกดเลยราคาดีมากจะเป็นแบบกล่องได้สิบซองเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหรือจะเป็นแบบห่อใหญ่นะคะสองร้อยสิบเก้าบาทลูกค้าเลิศเลิศเลิศไหม
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เลิศมาก นี่จ้า
เลิศเลิศเลิศไหม เออ
เลิศ
กูม้วนแล้ว
ถึกใจเพื่อนได้เลยแก่งคนนี่ ใครใครร้องดังแถมนี้หนึ่งถุง
อ่ะ
เออ
แถมผมหมักไปบักเองหนึ่งถุง
เลิศไหม เลิศไหมคะ เออ เอาไหมเลิศ
อ่าไม่ ไม่เลิศก็
เอาเลยค่ะคนสวยขอบคุณค่ะคนสวยลูก
นี่มาแล้ว
น้องเพิ่งตื่นน้องขี้อาย
คนนี้ต้องเลิศมากแน่เลยอ่ะ
เอามาเคลื่อนแต่งโมเสเวตอนเด็กหน่อยแค่นี้
หรือต้องอะไรไหมนี่
ดึงมามา
มีอะไรสุกก่อนไหม ยัง อ่ะเอาไปเอาไปนี่ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่มก็ได้นะ เลิศไหมคะ
เออ
อ่า
ทำไมคนดัง
ปาร์ตคือแต่งโมอีหลี
เออ
มาเลยนะครับสองกล่องได้กล่องละร้อยยี่สิบนะกล่องหนึ่งมีแปดซองเด้อ
สิบ
กล่องหนึ่งสิบไปหรอ
แปดแถมสองได้สิบสองใช้
โอ
่
อ๋อ ได้สิบซองกล่องหนึ่งได้สิบซองนะครับผมหมักไก่หมักหมูหมักมาล่าหมักไก่ย่างวิเชียรนะครับผมหมัก
รอแป๊บนึงนะคะ
หมูแดดเดียวทอดเนื้อได้นะครับผมสูตรนี้เลยนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับสามกล่องได้ร้อยสิบสี่บาทเขาบอก
สามกล่องเน็ตเลิศ
สวัสดีครับ
มาเอานะลุงเดี๋ยวเอาไว้ให้
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้นะจ้ะ ไก่จ้าไก่หมูจ้ามุดไหม
เป็นฮาลาลนะทุกคนเป็นฮาลาลเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ใครอยากดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนดูหน้าซองได้แล้ววิธีการทำนะคะของแต่ละสูตรอยู่หลังซองชัดเจนมากวิธีใช้ใช้ง่ายมากไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อ่า ครับ
จะทอดก็ได้จะจะทอดก็ได้จะปิ้งก็ได้จะตุ๋นอบก็ได้นะคะได้หมดเลยนะ
เออเอาที่เอาฐานเลย อันละสองเลยเหรอ อันละสองเลยมั้ง
ไงเพราะไม่แค่ไม่สาม
อ๋อ
ถ้ามันมันมันจะไม่ balance กัน
ก็อันนี้ final final แล้วนี่
ไง
หมดยัง
อันนี้ final
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ในนี้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เมียให้อยู่ รอดู
อันนี้
พอพอคนบอกหรอ
ให้พออยู่ หมักไก่หมักหมูนะครับผมหมักไก่หมักหมูหมักเนื้อทอดเนื้อได้เลยนะครับวันนี้ก็มาทำให้แบบคนที่ผ่านไปมาได้กินกันด้วยกันนะครับผมแบ่งปันกันนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นผงหมักที่สำเร็จรูปได้อย่างดีเลยถุงใหญ่อย่างเงี้ยนะครับผมสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าซื้อวันนี้นะครับผมถุงใหญ่นี้เลยนะครับผมเพียงแค่สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมเป็นนี่เลยผงหมักยายปูนะครับผมมีสูตรย่างไก่แดงนะครับผมแล้วก็มีสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะครับเป็นสูตรแบบว่าเลิศๆเลย นัวๆแล้วก็ผงหมักไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผมตัวนี้เป็นสูตรวิเชียรบุรีนะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้ผงหมักเนื้อนุ่มนะครับเป็นทอดเนื้อแดดเดียวทอดเนื้อเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับอืม
หมักหมักแล้วไอ้ปิ้งแล้วใส่ผัด มาแล้วมาแล้วนะครับบอส
จ้ะโอเค
หรือจะ
ใจเย็นๆเด้อลูกเอ้ย
ถ้าซื้อไปวันนี้นะคะหมักไว้วันนี้แล้วก็ไปทอดอีกทีปีใหม่ก็ได้นะคะ
จ้ะ นี่จ้ะ มันเก็บได้นานผงหมักนะ
แบบซองใหญ่นะคะแบบซองใหญ่สองร้อยสิบเก้าบาทนะคะหมักได้สิบสองกิโลกรัมนะคะมีซิปล็อกนะหมักไม่หมดนะคะเก็บซิปล็อกไว้ได้เลยนะจ๊ะ อ่าไม่เลิศเลิศเลิศเลยให้พูดเลิศเลิศเลิศด้วย
การพูดเลยลูกเลิศ
เลิศเลิศไหมคะ เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเลิศไหมคะ
น้องอะไรน้องกันเหรอ
เออ
เออ
เก่งมากรู้เลยว่าได้ไก่ย่างมาจากกระเทย
ไก่ย่างกระเทยบอกอุ้ย
เออเออ
ร้านใหม่ กระเทยไก่ย่าง สิบแฟรนไชส์ทั่วประเทศ
เลิศนะ
อืม อีกอันนับเลยหนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้อีกแปดถุงนะ
อืม ได้ไม่เป็นไรข้างหลังมีช่วยๆให้อยู่
หรือหรือว่าหรือว่าจะ
ใส่พอเลย
พอ ใกล้นะเพราะใกล้ละเกินเกินเผา เพราะเขาไปสองสองสองอะ
จริงมันต้องมันมัน
ใครยังไม่กดตะกร้ารีบกดเลยนะครับตอนนี้คือบอกเลยว่าตะกร้าแตกมากนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้เลยผงหมักไก่นะครับผมหมักหมูหมักเนื้อนะครับผมคือสามารถเอาไปทำกินเองได้เอาไปทำกินที่บ้านได้เปิดร้านไก่ย่างได้ลดเวลาประหยัดต้นทุนเพิ่มกำไรเพิ่มกำไรไม่ต้องปรุงเพิ่มน้ำปงน้ำปลาอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วคือมีแค่ผงหมักคือจบเลยผงหมักหนึ่งถุงอะคือจบเลยจบแบบจบจริงๆอ่าไม่ต้องแบบว่าวุ่นวายเลยนะครับผม ขายอยู่แถวใดจ้าครับ ยูอันอันนี้จ้ายูอันหน้าบ้านหลังไม้ยูกรุงเทพ
ขายซุมือบ่จ้าเขาถาม
บอสู้มือจ้าเป็นเป็นบาทจ้า เป็น
บาทยังบาทขึ้น
เป็นล้างบาท โอ้ยเอาถุงมาถุงอยู่ไหนอ่ะ
เป็นลางเทือ
เดี๋ยวนะวางวางอะไรนี้
แต่ติดตามได้เลยนะคะอาจจะมีแบบ
มันต้องมาตรงนี้มันถึงจะเห็นไงเอฟ
อะไรอะไรดีๆมานำเสนอมาให้แบบ
ซี บ่เห็นน้ำห้อง
อ๋ออ่ะ
ความสวยงามมันบ่เห็น
แถวนี้นะฮะ
พี่น้องฟ้าแดงห่วยๆดีดี
ย่างร้อนๆจะย่างก็ได้จะอบก็ได้จะทอดก็ได้นะคะทุกคนค่ะ
ไม่ต้องเป็นแม่ค้าก็ทำได้นะสบายสบาย
ได้สามห่อได้ร้อยสิบสี่บาท
สบายสบาย สบาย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 
ต้องทำแบบพี่นะอ่ะคนนี้
เพื่อนบ้านเขาบ่นี่
พี่สอนอย่าเพิ่งทำแบบนี้ดูกล้องอย่างนี้
หนึ่งสองสาม
ดูนะมันจะเป็น อ่าทำ ทำมาขยับมาตรงนี้ทำเร็วหนึ่งสองสาม ไม่ใหญ่อ่ะเอาใหญ่ๆสิ เร็วเร็ว มาเลยเลิศเอาพร้อมกันพร้อมกับพี่เร็วมองกล้องนะหนึ่งสองสามเลิศ
พี่น้องกองก็คือบอยู่ กับหมอก
อ่ะแม่ทำด้วยแม่เลิศเร็วแม่มาแม่เลิศยังเลิศไหมเลิศเออ
เฮดไปเด้อแม่เออเอามา
พอไหมอ่ะ จะหมดแล้วนะคะ
แม่สวัสดีครับ
แม่ค่ะ
ยุใส่ละแม่ โอ้
เอามาท่านหนูเนี่ย
ร้านนี้ข้าวเสือมาบ่
บ่อยู่ แม่แม่ขายอันนั้นบ่ขายย่ำเนี่ยมันบ่
แม่น
จำได้แล้ว
บอกว่าทู่น้อยแม่ไปแต่ละ
พอซื้อหน่อยบ่อันไปงานละแม่เบิดเดาถาก่อน
รอก่อนนะครับ
สักครู่นะคะ ข้าวอาจจะหมดแต่หมูอาจจะเหลืออยู่นะทุกคนค่ะ
เข้าเข้าได้อีกสี่ถุง
ผงหมักไก่ครับ วันนี้มาไลฟ์สด TikTok ก็เลยทำหมักไก่ให้พี่น้องทางหน้าบ้านนี่เราได้กินด้วยกัน
เอาอยู่ใส่ละแม่ซิมนะเป็นหยัง
เออ
ต่อแถวแม่คนนั้นป้าป้า
ไม่ยิงเลยขอบคุณนะครับ
เออ ส่งมาทางนี้หน่อยค่ะมาค่ะ
สักครู่นะครับ
เห็นตัวจริงแล้ว
ตัวจริงเป็นไงบ้างแม่
รอ
<laughs> อย่าลืมกดตะกร้านะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยตัวนี้นะครับผมผงหมักไก่สำเร็จรูปนะครับผมแบรนด์ยายปูผงหมักยายปูนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ตัวนี้ออนไลน์ทั้ง
จ้า
TikTok และ TikTok นั่นแหละเออแล้วก็ตามหน้าร้านค้าบางร้านก็จะมีขายให้หนึ่งกล่องอย่างนี้มีสิบซองนะครับผมแปดแถมหนึ่งนะครับเอ้ยแปดแถมสองเป็นสิบ
ใช่ ค่ะ
สิบซองเพราะแล้วกล่องนี้จากราคาปกติคือสองร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้นะครับผมเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ปกติแม่เขาจะเขียนว่าซองละสิบเก้าบาทปกติเขาจะขายซองละสิบเก้าบาทแต่ถ้าวันนี้สิบซองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะตกซองละสิบห้าบาทเท่านั้น
ใช่ ซองเล็กๆนี่หมักได้ครึ่งโลเด้เนี่ยซองน้อยนี่ซองย่อยเนี่ยหมักได้ครึ่งกิโลเพราะแล้ววันนี้นะครับผมหนึ่งซองนะครับผมหนึ่งซองทานได้ครึ่งโลก็คือแบบหมูหมากาไก่ได้ครึ่งโลเลยนะครับผมมาแล้วอันนี้เป็นสูตรมาล่าสูตรมาล่าสูตรไก่ย่างแดงนะครับผม
ใช่
สูตรหมักเนื้อนุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรหมักเนื้อนุ่มนะครับ เออ สูตรมาล่าก็มีเด้อเลิศ
นะคะ
โอ้โหไม่กินหมดเลยเหลือให้แค่นี้ คืออะไรอ่ะ
กดตะกร้าค่ะยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะยืนยันออเดอร์ด้วยนะ
ได้กี่คนหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวก็ไปไปทำ
พี่เดียว
จ๊ะ
ชดเชยเอา
ครับ แบบซองตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ร้อยแปดสิบเก้าบาทพอ
ว้ายแบบห่อใหญ่นะคะเมื่อกี้สองร้อยสิบเก้าบาทตอนนี้ลดเหลือ flash sale นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหมักได้สิบสองกิโลค่ะ
รอด
อันนี้ได้แค่ร้อยคนนะครับ
ร้อยคนแรกเท่านั้นนะคะอันนี้ห่อใหญ่แบบนี้นะคะหมักได้สิบสองกิโลมีห้ารสชาติด้วยกันนะคะสามารถกดตะกร้าเลือกรสชาติได้เลยนะคะตัวนี้นะคะมีซิปล็อกให้ด้วยใช้ไม่หมดเก็บซิปล็อกไว้ได้นะคะกินปีใหม่กินเทศกาลกินสงกรานต์ก็ได้นะคะตัวนี้ดีมากเลยแปดสิบเก้าบาทกินได้สิบสองกิโลกรัมค่ะ
อืม ชิมจ้า
อย่าลืมรอปภเก็บไว้ให้แล้วจ้าขอบคุณนะคะ
เอฟ ซีเท่ากับไฮก็อยู่นี่เนาะ
อะไรแม่
โปรครั้งแรกเท่าไหร่นะครับพี่เดียว
โอ้แม่อย่าเฝ้าเด้อ
ห่อใหญ่ปกตินะคะสองร้อยสิบเก้าบาทนะคะแต่ตอนนี้นะคะร้อยร้อยท่านแรกนะคะร้อยท่านแรกนะคะร้อยแปดสิบเก้าแม่กดในตะกร้าแม่กดต่อต่อ
เพิ่นโชว์อยู่เพิ่นขายอยู่ จ้า
ติ๊กต็อก
เดี๋ยวซื้อมาฝากบอสเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อมาฝากเดี๋ยวมือไหนซื้อมาฝาก
บอมีขายได้นี่อ่า นะจ๊ะนะจ๊ะอ่าก่อนนะ
โอเค
เป็นแม่
จ้าแม่จ้า
เดี๋ยวซื้อมาให้แม่ มันมันเหลืออีกใหม่หนึ่ง
ไม่เคยเห็นเจ้าของ
เหรอครับขอบคุณนะครับ
มาเลยจ้า
เจอตัวเป็น
กดสั่งได้เลยนะ
กดตะกร้า
ตอนนี้คือแบบหกร้อยห้าสิบกรัมคือคุ้มมากเลยนะครับ
หกร้อยห้าสิบกรัมนะคะเป็นโอท็อปนะทุกคนนะผงหมักยายปูนะคะเป็นโอท็อปมีฮาลาลนะมีฮาลาลไม่ต้องปรุงรสเพิ่มนะคะเขาปรุงมาให้แล้วนะคะทุกคนขา
เหรอ
กดสั่งเลยกดสั่งเลยนะจ๊ะเอ
พิซซ่าเข้าไปหรอที่พิซซ่าเข้าไปไหนบอ
อ อย่าวินอย่าวินกัน อย่าวินกันนะคะ
ได้หมูอยู่แม่
เคยเห็นแต่ในไลฟ์วันนี้ได้
เห็นแต่อะไร
บ้าแต่มันเดี๋ยวชอบวีนมันเดี๋ยวอย่าหน้าวีนหลายฉันเบิร์คอมเมนต์วีนกับฉันอีก
พี่ครับก็ชัดอีก
พวกเจ้าหล่ะผ้าข่อยวีน
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะข้าวหมดแล้วเหลือแต่หมูแต่ไก่นะ โอ้คนขึ้นมาหลายแท้
หมดละ เบิดละพี่เบิดละ
ลมอีกตั้งโตดุ้งว่า มาเลยจ้ามีทั้งแบบกล่องนะแบบกล่องแบบนี้นะคะได้สิบซองเล็กนะคะหนึ่งซองเล็กหมักได้ครึ่งกิโลนะ แต่ถ้าจะเป็นสิบสองกิโลแบบนี้นะคะตอนนี้มี flash sale หนึ่งร้อยท่านแรกนะหนึ่งร้อยท่านแรกนะคะลดไปอีกลดสามสิบบาทนะคะจากสองร้อยสิบบาทเหลือ จากสองร้อยสิบเก้าบาทเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะนี่ พี่น้องใครสิบอกอันใดเก็บไว้ให้พี่ย่ามอยู่บ่ลืมค่ะ
บ่ลืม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 
เนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ยามนะทุกคน
พวกจะขอ
ห่วงจากของก่อนได้กินข้าวไปเบิ้งไล่อยู่นี่เจ้ากินข้าวไปพี่ย่ามเพิ่งกินสามสิบแปดรอบแล้ว
เพิ่งเพิ่งบอกเพิ่งบอกคอมเมนต์นี้พี่เดียว
นะ ฮะ
อร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเองคะอ่ะเอาดู
อร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเอง
เอาดู
อยากแจกค่ะอยากได้หน้าขายแบบได้หน้าขายแบบเอาสังคมนี่เห็นบอกเขาก็ไม่ยองมันเลิศว่าดีนะเลิศนะขายเอาหน้านะสิมันเลิศไง
อยากได้แบบนี้
ใช่ปะล่ะ
เราคือว่าเก็บไว้กินเองโอ๊ย
กินแล้วก็เลยอยากอันเอามานั่นซื่อๆเฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ
อย่าลืมกดนะมีสูตรทั้งหมักไก่ทอดหาดใหญ่สูตรไก่ย่างแดงนะครับผมสูตรไก่ย่างวิเชียรบุรีแล้วก็สูตรผงหม่าล่าสามารถเลือกรสชาติเลือกสูตรได้ในตะกร้าเลยนะครับผมอืม
เคลียร์กันแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่ยามนะพี่ยามกินข้าวแปดแปดสิบแปดรอบแล้ว
ทุกคนขาจะบอกไว้จะบอกว่าใครที่อยู่แถวบ้านเราอ่ะเวลาเรามีอะไร เอฟ ซี เอาของอะไรมาฝาก
เดี๋ยวเราเจอนี่แหละ
ไม่ไม่ใช่ของเหลือนะอันไหนอันไหนที่เราคิดว่าเรากินไม่หมดเราก็จะแบ่งไว้ให้คนแถวนี้อยู่แล้วไว้ให้พี่ยามไปเบิ้งพี่ยามตอนนี้ตรวจเบาหวานขึ้นว่าสัน เมื่อวานเมื่อก่อนนี่จะเอาข้าวต้มมัดเอาอันของกินอันบานๆมาให้น่ะพยายามก็ได้กินน้ำเบาหวานขึ้นแล้วค่ะ มือนี่จะเอาไก่ไปฝากเพื่อนเพื่อนก็ไปเก้าแล้วค่ะเสียเพื่อนอย่าลืม
เอาไปกันไหม เอามากันไหม เข่าเบิร์ดเดอร์แม่เอ้ย
โอนมารักษาเก่าเพื่อนน้ำเด้อเราไปเพื่อนลายๆน่ะเบาวงเบาหวานมู่นั่น เพื่อนได้กินกันเมื่อสู้กันเมื่อไม่ใช่กินของเหลือนะ
กินหมูเลยแม่ชิมซอสมันเบิงมาเป็นยังไง
แบ่งไว้ให้เลยอ่ะอันนี้เราไม่กินเราแบ่งไว้ให้เลย
ชิมซอสดูว่าเป็นยังไงนะครับผมให้อยากชิม
หกร้อยห้าสิบ กรัมจาก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ครั้งแรกลดมา สองร้อยสิบเก้า แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ
ห่อใหญ่ตอนนี้มี
ได้อยู่แม่
flash sale นะห่อใหญ่ตอนนี้มีแฟก
แม่เราขายข้าวเหนียวอยู่
flash sale นะคะจาก สองร้อยสิบเก้า บาทเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทถ้าเลิศกดตะกร้าค่ะ
แล้วก่อนขายหอม
ถ้าเลิศกดตะกร้า
เอาใส่ได้เหรอโอเค
อยากให้คุณเอาไปนอนกอด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแม่
เพราะมันอร่อยมากอยากให้คุณเก็บไว้กินคนเดียวไม่แบ่งใครเพราะมันอร่อยมากให้คุณคนเดียวไปนอนกอดกดตะกร้าเลย ให้คุณคนเดียวเก็บไว้กินเองกดตะกร้าเลยค่ะ ตะกร้าไหนคะ
เข้าเบิร์ดแล้วพี่น้อง
ตะกร้ามีสองตะกร้านะมีสองมีสองอันนะมีแบบซองใหญ่กับแบบกล่องนะ
ดาราศูนย์
ดราม่า
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ไม่ไม่ขายค่ะพี่
เอาไปเลยเอาไปชิมครับไปชิมชิมครับ
แบบกล่องนะแบบกล่องสิบมีสิบซองนะแบบกล่องมีสิบซองนะคะเลือกรสชาติได้เลยนะ
ถ้าอร่อยไปสั่งได้นะสั่งซื้อได้เลยใน TikTok เลย
กล่องหนึ่งมีรสชาติหนึ่งนะคะ อยู่ติดบ้านพี่สาวเลย
หรอ
บอกพี่สาวเอาน้ำให้กินหน่อยค่ะบ้านมีตู้เย็น <laughs> ล้อเล่นค่ะ
ขอบคุณมากเดี่ยวเลิศอย่าลืมกดตะกร้าเด้ออย่าลืมสั่งซื้อด้วยนะครับใครที่ดูอยู่สั่งซื้อด้วยนะครับ
ใช่ รสหม่าล่าอร่อยมากดิฉันแนะนำรสหม่าล่าจะเป็นซองใหญ่หรือซองเล็กก็ได้แบบกล่องนะคะจะมีสิบซองเล็กนะคะ
ระวังรถด้วยนะครับ
หม่าล่าเป็นหม่าล่าจริงๆนะทุกคนไม่ต้องปรุงเพิ่มนัวเผ็ด เลิศ หรือใครจะเนี่ยผงหมักเนื้อนุ่มผงหมักเนื้อนุ่มเอาไปทำเนื้อย่างได้หมูกระทะได้เอาไปทำหมูแดงได้เอาไปหมักเอาไปทอดอบ
ใช่ ใช่ครับ
ต้มตุ๋นนึ่งได้หมดเลย
อืม
อืม
ต้มและตุ๋นนึ่งและย่าง
ใช่เราก็
ขออนุญาตโชว์วิธีการย่างก่อนนะครับ
รอแป๊บนะคะข้าวหมดแล้วเหลือแต่หมูแต่ไก่นะ
วิธีการย่าง นี่นะครับพี่น้อง
เออเสร็จ ใช่เป็นผงหนึ่งซอง หนึ่งซองใช้ได้ครึ่งกิโล
ใครสนใจกด TikTok ได้เลยเด้อเป็นผงหมักไก่หมักหมูหมักเนื้อทอดได้ย่างได้ อบได้นะครับ คนย่างเลิศไหมล่ะนี่คนย่างเลิศไหมล่ะเออ อุ้ยไม่แซ่บไปใส่เนาะ เคยไม่แซ่บมีเด้
ไม่ได้มานั่งรถแปดชั่วโมง
คนย่างหล่อเหรอ
คนย่างหล่อมาก
คนแจกก็หรอ
สั่งนะพี่น้องเด้อ
ใครที่สนใจคนย่างนะคะ เดี๋ยวท้ายท้ายคลิปนะคะ ท้าย
ถ่ายรูปเหรอครับเชิญครับมาเลยครับ
ท้ายไลฟ์นะคะเราจะให้ contact คนย่างนะคะ
มาให้นัตตี้ถ่ายให้หน่อยมา ได้เลยครับมาตัวนี้เลยครับ
แบบกล่องกับแบบถุงต่างกันยังไงครับ
แบบกล่องกับแบบถุงนะคะ ต่างกันที่ขนาด ต่างกันที่ปริมาณเท่านั้น รสชาติเหมือนกันหมดเลย
แต่ตอนนี้ความคุ้มก็คือซื้อแบบ
รสชาติเหมือนกันหมดเลยนะคะถ้าแบบกล่องแบบนี้นะคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ได้สิบซองนะ ตอนนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสิบซองสิบซองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท หมักได้ หมักได้สิบซองหมักได้ประมาณห้ากิโลกรัม สิบซองตัวนี้นะคะ
เอาใส่แล้วเดี๋ยวใส่เลยก็ได้
หมักได้ห้ากิโลกรัมซองละครึ่งกิโลนะห้ากิโลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าสิบสองกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่ขายขายหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ซึ่งได้สิบสองกิโลเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คุ้มมาก มีห้ารสชาติเหมือนกันนะ
อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนาะ
มีห้ารสชาติเหมือนกันนะคะ
จะหมดแล้วนะครับ
เลิศนะ อันนี้คุ้มมาก มีซิปล็อกด้วยใช้ไม่หมดเก็บไว้ได้ มีซิปล็อกนะ ถ้าแบบ
อุ้ยสองร้อยสิบเก้าบาทแล้วนี่
อ่ะบอสบอสถ้าเทียบดูนะ อันนี้แบบแบบสูตรสูตรประหยัดสูตรมินิมอล
แบบจิ๋ว
แบบจิ๋วมีสิบซอง
แบบงบน้อยแบบงบน้อย
มีสิบซองร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ่าแบบงบน้อย
ร้อยห้าสิบเก้าบาทได้ห้ากิโลนะ แต่อันเนี้ยร้อยแปดสิบเก้าบาทได้สิบสองกิโลนะ
ใช่
เพิ่มมาเป็นสองเท่านะ ราคาเพิ่มไม่ถึงสามสิบกว่าบาทเอง นะทุกคน
เดี๋ยวรอก่อนนะ
กดตระค่ะกดตระ
เหลือร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้ว
ใช่ ซองใหญ่แบบนี้นะคะร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ เลิศมากคุ้มมาก นี่ มีหลายรสชาตินะคะ ไม่จะเป็นนี่ผงหมักไก่แดง ผงหมักเนื้อนุ่ม ผงหมักไก่ย่างวิเชียรบุรี ผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่ ผงหมักหม่าล่า เลือกได้เลยนะคะ แบบซองใหญ่หรือแบบกล่องนะคะ เป็นอ่ามีรสชาติเหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะ สินค้าโอทอปฮาลาลฮาลาลทานได้
ทานเราทานได้ครับ
แต่ถ้าฮาลาลแล้วซื้อผงหมักไปหมักหมูอ่ะทานไม่ได้ ซื้อผงหมักไปหมักใส่ไก่ใส่เนื้อนะฮาลาลทานได้ มีมีมีสัญลักษณ์ฮาลาลแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะโอท็อปนะจ๊ะทุกคนจ๋า
มีคนตีนับเนี่ย จะเอาเงินให้
ฮาลาลมันไม่ใช่เครื่องหมายที่จะขอได้ง่ายๆนะพี่เดี๋ยวต้อง
ฮาลาลมันต้องทำเรื่องเครื่องปรุงเครื่องปรุงน่ะ ทางฮาลาลเขาจะมีกำหนดใช่ไหมว่า ว่าห้ามใส่อะไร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 แบบไหนนะได้เครื่องหมายฮาลาลแสดงว่าถูกต้องนะจ๊ะวิธีการทำอยู่หลังซองนะ ไม่ว่าเป็นซองเล็กซองใหญ่จะมีวิธีการทำนะคะ ทุกคนขาชัดเจนละเอียดทำง่าย รสชาติอร่อยคงที่
ฮะ
สิบเก้า
อุ้ยพอไหมนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ให้อ่ะข้าวหมดนะครับเดี๋ยวจะแจกเป็นเงินค่าข้าวแทนนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะคุณพ่อนะแล้วไปวนเรื่องใหม่เด้อไปวนเรื่องใหม่มาเลยมา มาเลยมาเลยข้าวหมดคนละหนึ่งร้อยบาทเอาไปเลยไปซื้อข้าวเองนะหมูรอได้แล้วลูกมา
ล่าสุดแจกเงินค่ะ
อ่ะลูกมาอ่าหนึ่งร้อยบาทค่ะอ่าหนึ่งร้อยบาทลูก
เออ และเห็นไหมเห็นได้ไหมนี่
อย่าอย่าอย่าเสี่ยง
เออ เอาตำต
หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ล่าสุด แบงค์แดงได้ไหม ล่าสุดแบงค์แดงปิววัน เดี๋ยวนะ
ไปต่อคิวใหม่นะลูกนะแล้วก็ไปซื้อข้าวกินเองนะเพราะข้าวหมดแล้วลูก
คน
มีแต่ไก่นะมีแต่มีแต่หมูไก่นะ
คน คนที่ได้หมูเมื่อกี้ก็คือนั่นแล้ว
อันนี้เป็นค่าข้าวแทนนะลูกนะไปอย่าวนนะอย่าวนนะได้แล้วเอาอีก
ได้แล้วพอแล้วนะได้แล้ว
อ่า ได้ทุกคนเลยอ่า
โอเคไก่นะ
ใครที่ยังไม่ได้ได้ทุกคนเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปซื้อข้าวเอาเองคุณแม่ได้ยังอ่าให้คุณแม่ด้วยนะตี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ไปซื้อข้าว
ค่ะ
ครับผม อันไหน อันนี้ได้แล้วได้ยัง ได้แล้วเราได้แล้ว
ยังไม่ได้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
ขอซองหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อ อัน
ซองซองหมดเลย
มา อันนี้คือได้แล้ว ไม่ให้หรอกนะเหมือนโจรเหมือนโจรกันไป
อาจจะยังนะคนนี้
น้ำเหมือนมิดหรอ เดี๋ยวอันที่เหลือรอไก่อันนี้โอเคแล้ว
ใช่
อันนี้โอเคแล้ว
ที่เหลือคือรอไก่ก็ใครรอได้ก็รอเพราะมันข้าวหมด
ใครรอได้รอนะไก่นะคะเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
เข้าเบิร์ด
ข้างหลังบอกยังไม่ได้เลย
ฮะ
ข้างหลังบอกยังไม่ได้เลย
ข้างหลังเราเป็นเนื้อลูก มาแบบมิด
อุ้ยน่าน่าทำนะอะไรแบบนี้เนาะสมมติมีเทศมีเทศกาลมี
ใช่
มหกรรมมาสิ
มาขายโลดเทศกาลนะอยากขายอยากก็มาขาย
ของกินเข้าได้เลย
ของกินเข้ามาเลยมีอะไรแบบทำสำเร็จรูปให้คนกินแล้วก็ขายไปด้วยอ่ะ
ไม่งานวันเด็กเราเอาบ้านลมบ้านอะไรมาตั้งไหมล่ะให้เด็กเข้ามาเออ
กี่บาทละ
เอาเรามีอควาเรียมนี่
ใช่แล้วก็เออให้ให้เด็กไปดูอควาเรียม
อย่าลืมแชร์นะครับสินค้าวันนี้นะครับผมผมหมักกะผมหมักยายปูเนาะมีหมักไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผมมีหมักหมาล่ามีหมักหมูแดงหมักเนื้อนุ่มนะครับผม
ใช่ไก่แดงไก่แดง
เออไก่แดงก็มีนะครับ
ไก่ย่างแดงเอาไปทำหมูแดงได้เขาเขียนว่าไก่ก็ไปหมักหมูได้นะคะทุกคนอย่าไปเชื่อเขามาก
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ประยุกต์ได้ adapt apply เป็นเป็นเมนูที่เราชื่นชอบได้
จ้ะ ใช่จ้ะ
มาหิวน้ำ
โอ
ว้าย้
ย
เห็นไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ